คิมบิวนี่นะครับทุกคนวันนี้เราอยู่ที่ Talking Tom อีกแล้วนะ นี่จากที่เราไป จากที่แฮงมาช่วย ช่วยอะไรวะ ลืมไป ช่วยช่วยจิงเกอร์เนาะใช่ไหมทุกคน นี่ที่พื้นที่ของเรา ก็กำลังจะเสร็จแล้วช่วยเลย ช่วยกันเลย แล้วเราก็จะมาช่วยคนต่อไปชื่อว่าเบนนะทุกคนเบนเทนหรือเปล่าเบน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 เทน นี่ แล้วก็มาช่วยกันต่อเลย ช่วยกันต่อ นี่เก็บข้าวของให้หมด อืม อืม นี่ ทุกคนเขาบอกหน่อยได้ไหม ทำไมเขาต้องให้แบบ จัดข้าวของเป็นหนึ่งพันด้วย มันเริ่มแพงไป แล้วเริ่มแล้วแล้วนะทุกคน มันเริ่มแบบ จะพูดไม่ออกเลย นี่หรือเปล่าพีระมิดอะทุกคน พีระมิด น่าจะเป็นพีระมิดมั้ง อ๋อ จากอันอันใจไหมแบบที่เป็นเมืองจีนแล้วเป็นพีระมิดจีนอะใช่ไหมไม่ใช่ เนี่ยทุกคน อะไร เพชรเนี่ยเสียดายเพชรนะ เสียดายเพชรพี่คิมเสียดายเพชรเฉยๆ พี่คิมไม่ว่าอะไรหรอกเสียดายเพชร แต่ไม่เป็นไรวันนี้ตอนจบแล้วไม่เป็นไรหรอก วันนี้วันตอนจบนะทุกคนแบบที่อาจจะเล่นอันนี้ และเราจะมี Talking Tom ใหม่นะเขาเรียกว่า Talking Tom อะไรนะ Talking Tom แบบถาวรเลยอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะทุกคนพี่คิมจำไม่ได้อะ Talking Tom ไม่รู้อะ ไม่รู้ เดี๋ยวเรารีบรีบกันเลยนะรีบ ร้ายเลยเพื่อนเพื่อน แอนเจล่าทำร้ายเลยนี่ เราก็ได้กันมาแล้วนะนี่ โอ้ยแน่จริงเธอก็มาจับเบนให้ได้สิ จับได้แน่นอน พี่แสบจับประเด็น พูดอะไร <laughs> มา ทุกคนนี่มาแล้ว อุ้ยมันจะยากไปปะอุ้ยมันจะ ไม่ยากหรอกก็แค่กระโดดตามเงินไปเพราะเงินมันจะช่วยทางละ เฮ้ยบางครั้งอะเงินมันก็หลอกเราได้นะทุกคนเงินแบบ อ๋อ โอ้ยแกอย่ามานะ ฉันจะมา นี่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  มาเลยนะทุกคนกดรัวๆปึ้ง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 อุ้ย ความเร็วไม่ เลยเนาะ โอ้ยไม่เป็นไร สู้ได้อยู่ ฟังเสียงดนตรีไว้นะทุกคนว่ามันจะถึงไหนแล้ว เฮ้ยโอ้โหโอ้โห ทุกคน โอ้โหตายเมื่อกี้เกือบตายโอ้โหถ้าเปิดไม่ได้อีกนะเนี่ยตายเลยนะ มาฉันจะไปช่วย เบนให้ได้ ปึ้ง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 ต่อยต่อยหน้ามันเลยแล้วอุ้ยมันก็มีเวลาเหมือนกันนะทุกคนเราต้องกดรัวๆเลยอุ้ย อุ้ยเมื่อกี้ เกือบเลยโอ้โห แล้วเงินมันก็ไม่ช่วยเลยเลยโอ้โห อืม อืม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  หนูพี่หนูกระโดดเลยนะ นี่แกมาไม่ได้หรอกฉันจะมาทำไม ฮะ แป๊บนึงวูบวูบวูบทุกคนมาเลยทุกคนมาเลยทุกคนมาเลยโอ้ยมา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 อุ้ยเวลามันก็จะหมดเลยว่ะ อุ้ยโอ้ยเกือบแล้ว เกือบ จบแปดเกือบ โอ้เกือบแล้ว อีกนิดเดียว โอ้ มันก็เริ่มช้า เวลามันก็เริ่มเร็วขึ้นแล้วนะทุกคน ถ้าเราแบบผ่านด่านชายหาด ชายหาดหรือว่าด่านเมืองจีนอ่ะมันก็เริ่ม มา มาฉันจะมาปึ้ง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  นี่มาแล้วกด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  เอ้ยมาเลยเบน อุ้ยสีเขียวอุ้ยสีเขียวเหรอ อุ้ยสีเขียวมันเบนเทนเลย มันเบนเทนเลยโอ้โห โอ้ยเบนเทนเบนจะออกตัวเองหุยได้อะไร โอ้ยอย่ามาเนาะอุ้ย อุ้ยมันมีกล่องอะไรด้วยนะทุกคน นี่น่าจะเป็น กล่องอันนี้เนาะอุ้ย อะไรเหรอพลังเลอเหรออุ้ย โอ้ย ด่านหิมะนะทุกคนหิมะตกวันจะใกล้วันคริสต์มาสแล้วสิ ไปปลื้ด โอ้ฟ้า โอเค อุ้ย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 ตัวคือตายอู้ตายเลยทุกคนโอ้ ตบมือ ปลัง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 นี่อันนี้คือด่านหิมะนะทุกคน แน่จริงเธอก็เอาของรางวัลจริงๆอ่ะทุกคนมันจบแล้วอ่ะ มันจบแล้วแต่มันต้องเอาวันเนี้ยให้เสร็จก่อนพี่คิมขอข้ามไปก่อนนะทุกคนตอนนี้คือตอนจบนะนี่มันถ้าเราดำนี้เสร็จแล้วมันจะไปด่านแบบนี้เลย เมืองของใครไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกันอ่ะทุกคนก็จบเป็นที่เรียบร้อยใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe พี่คิมด้วยนะอยากให้พี่คิมเล่นเกมอะไรคอมเมนต์มาได้เลยนะทุกคนบ๊ายบาย